สถานการณ์น้ำโขงที่จังหวัดบึงกาฬครับระดับน้ำยังคงลดลงต่อเนื่องครับล่าสุดระดับน้ำอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ เมตรครับต่ำกว่าตลิ่งนี่ สองจุดสองศูนย์ เมตรเข้าสู่ภาวะปกติครับ นายอภิชัยจำปานินหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบึงกาฬครับเพิ่นบอกว่าระดับแม่น้ำโขงที่สถานีวัดระดับน้ำบ้านพันล่ำตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬเช้ามื้อนี้ครับระดับน้ำอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ เมตรครับผม สิบเอ็ด เมตรแปดสิบ เซนนี่แหละครับลดลงจากเมื่อวานนี่ สี่สิบสาม เซนติเมตรครับ ห่างจากตลิ่งนี่ สอง เมตรยี่สิบ เซนติเมตรครับโดยโครงการชลประทานบึงกาฬได้เหตุการณ์ปักธงสีเขียวว่าอยู่ในภาวะปกติแล้วครับ
ค่ะ จากการที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำสงครามและกะลำห้วยสาขาสามารถระบายน้ำลงอันแม่น้ำโขงเนี่ยได้แล้วเนาะค่ะ
อืม ครับ
น้ำท่วมกะลดลงจากน้อยแล้ว พื้นที่เกษตรกรนี่กะน้ำกะลดลงแล้วนะคะ จากการสำรวจความเสียหายค่ะ เพื่อที่สิจ่ายเงินเยียวยากับเกษตรกรนี่เห็นได้ชัดเจนนะคะ
อืม
ต่อเนื่องว่าเออมันกะเสียหายเพิ่นว่า ใกล้เคียงปีที่แล้วนะคะ
ครับ
คาดว่าเสียหายอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นสามพัน ไร่ว่าซั่น อุ้ยหลายอยู่เด้ค่ะนี่
อืม ครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิไปสำรวจแล้วแล้วเพิ่นก็สิมา เพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะประเมินแม่นค่ะแล้วก็ให้ว่าไร่เท่าใดเสียหายไป
เยียวยาเออ อืม
หลายหน่อยเท่าใดนะคะก็ติดตามกันเด้อค่ะ
ครับ